โอเคครับทุกคนวันนี้ก็กราบสวัสดี YouTube และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเว้ย มันเป็นเรื่องของผมเองเว้ย คือผมไปเข้าอุโมงค์ CT SCAN ครั้งแรกตอนอายุสิบเจ็ดเว้ย คือมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยดีนะ เข้า CT SCAN ตอนอายุสิบเจ็ดอะ พอผมไปเนี่ยเขาให้ผมเจาะเลือดเว้ย ผมอยากให้คนนับตอนเจาะเลือดไว้นะเว้ยเออ ผมเนี่ยโดนเจาะครั้งที่หนึ่ง จากนั้นผมก็ไปห้องสแกนเว้ย เขาก็ให้ผมเปลี่ยนชุดเป็นชุดคนไข้ เพราะกางเกงที่ผมใส่มันเป็นเหล็ก ซิปมันเป็นเหล็ก เขาห้ามเอาเหล็กเข้าห้อง ซี ที จากนั้นเนี่ยเขาก็ต่อสายน้ำเกลือให้ผม ซึ่งเป็นการโดนเข็มเจาะรอบที่สองเลย เออ เจาะที่มือครับ จากนั้นผมก็นั่งรอคิวเนี่ย ประมาณห้านาที เขาก็ให้เข้าห้องไปเว้ย จากนั้นเนี่ยให้เขาก็ ให้ผม ไปนอนบนเตียงนะฮะ ตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่าไอ้เครื่อง CT SCAN เนี่ย มันจะเป็นอุโมงค์นะเว้ย อุโมงค์เหมือนอุโมงค์รถไฟอ่ะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ มันเหมือนโดนัทเลยอ่ะ เป็นรูอ่ะ แล้วทีเนี้ย เขาก็เปิดเครื่อง จากนั้นก็เครื่องมันก็สไลด์เตียงผมเข้าไปในรูเว้ย แม่งโคตรอึดอัดเลยอ่ะ พอสไลด์เข้าไปแล้วเนี่ย เครื่องก็จะทำงาน แล้วก็บอกว่าให้เรากั้นหายใจ ประมาณ เอ่อ สิบวินาที แล้วมันก็จะสไลด์ออกมา แล้วก็ให้เราหายใจได้ ทำแบบเนี้ยประมาณสี่รอบเว้ย จากนั้นรอบที่สี่เนี่ย หมอก็บอกว่าเครื่องมันจะฉีดสีแล้วนะ เออ มันจะมีอาการแบบว่าร้อนวูบวาบอ่ะ เออ จากนั้น สารเคมีมันก็เข้ามาในเส้นเลือดกูไอ้เหี้ย ผมรู้สึกได้เลยว่ามันแสบร้อนมากๆเลย ร้อนวูบวาบทั้งตัวเลยนะทุกคน คือแม่งแบบ ทรมานจัดอะ ผมรู้สึกได้เลยเว้ย หลังจากนั้นเนี่ยเครื่องมันก็จะไลสไลด์เข้าเราเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำแบบเดิมอีกสี่รอบก็คือกั้นหายใจตอนเข้า ตอนออกก็หายใจได้ตามปกติสี่รอบนะครับ จากนั้นก็เสร็จแล้วครับ แต่เว้ย แต่ว่าตอนที่เขาฉีดสีเนี่ย เราต้องห้ามกลืนน้ำลายเว้ย แต่ผมแม่งกลืนน้ำลายไปสามรอบอะ มันอดไม่ได้เว้ย มันอึดอัดมาก แต่ผมก็ไม่ได้บอกหมอเว้ย ทีนี้ผมรู้สึก ตอนที่ สแกนเสร็จแล้วเนี่ย ผมรู้สึกคันเว้ย เออ ตอนนั้นตอนนั้นผมไม่รู้นะว่าผมแพ้อะ หลังจากนั้นผมก็ไปกินข้าวประมาณสามสิบนาที ผมเริ่มแบบมันคันมากอะ แล้วก็มีผื่นขึ้น ผมก็เลยกลับไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง แล้วหมอเนี่ยเขาก็ตกใจนะครับว่า เราก็บอกหมอคนอื่นว่าแบบผมแพ้สีอะไรประมาณเนี้ย แพ้ยา เขาก็เลยแบบเรียบร้อยครับ โดนฉีดยาอีกแล้วรอบที่สาม ฉีดที่แขนขวาผมอ่ะ มันเป็นยาแก้แพ้เว้ย แล้วผมแม่งแบบ โคตรปวดเลยนะเว้ยเหี้ยยาแก้แผลเหี้ยเนี่ย เป็นการฉีดยาที่ปวดมากๆ พอหมอก็ฉีดไปครึ่งเข็มเนี่ย เขาก็เปลี่ยนไปฉีดข้างซ้ายเว้ย โดนเข็มเจาะรอบที่สี่ ยาตัวเดิม พอตัวเดิมหมดก็มีอีกเข็มไอ้เหี้ยโดนเจาะรอบที่ห้าข้างซ้าย จากนั้นทุกคนรู้ปะ ตอนที่ผมยังไม่ฉีดยาโคตรดีดเลยนะเว้ย พอผมฉีดยาปุ๊บอะโคตรง่วงเลยอะ ตาผมจะหลับเลยง่วงมาก จากนั้นผมก็กลับบ้าน ถึงบ้านก็ไม่ได้กินข้าวนะเว้ย ง่วงนอนมาก ก็ประมาณนั้นนะสำหรับการประสบการณ์เข้าอุโมงค์ CT SCAN ตอนอายุสิบเจ็ด โดนเข็มเจาะไปห้ารอบ โดนฉีดสีอีก โคตรร้อนวูบวาบเลยครับ สำหรับใครที่กลัวที่แคบนะครับ มันก็จะอึดอัดอยู่นะเว้ย เออ ก็สรุปเลยนะครับว่าการ CT SCAN เนี่ย มันจะเจ็บแค่ตอนฉีดยา ตอนเข้าไปในอุโมงค์มันไม่ ไม่ ไม่ ไม่เจ็บหรอก แค่อึดอัดนิดหน่อยเว้ย แค่นี้นะครับ ค่าเสียหายก็อยู่ที่หมื่นกว่าบาทนะ เสียไปหมื่นกว่าบาทสำหรับการเข้าอุโมงค์เว้ย ประมาณนี้นะสำหรับคนที่ แบบอยากจะเข้าอุโมงค์นะก็หมื่นกว่าบาทนะครับ เกี่ยวผมก็ไป CT SCAN ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะฮะ เป็นโรงพยาบาลค่าย โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ หมอเขาก็บริการดีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ